ลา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  งั้นฉันไปเดินเล่นกันดีกว่านะ พอดีว่าฉันหิวกับข้าวจัง เฮ้ย นี่ไงเหยื่อของฉัน แต่เดี๋ยว นี่มันอันโลกับคาโน่นี่ เฮ้ย ไม่ได้ จะต้องรีบไปแย่งเหยื่อให้ได้ อย่านั่นนะมันเหยื่อของฉัน มันเป็นเหยื่อของข้าต่างหากล่ะไอ้โง่ ฮ่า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  ไม่ นี่พวกนายมาแย่งเหยื่อฉันทำไม ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ ก็ช่างมันสิ แกไม่ได้กินข้าวก็ไม่ต้องกิน ใช่ใช่ แกไม่ต้องกินข้าวไปหรอก แกอดตายไปซะ โลกนี้เขา ผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะต้องอยู่รอด ส่วนคนที่อ่อนแอก็แพ้ไป เฮ้ย ฉันจะจัดการพวกแก ถ้าแกแน่จริงแกก็จัดการฉันให้ได้สิ ไอ้เจ้าเตี้ย อีฉันจะไปฟ้องหัวหน้าทีเล็ก ไปฟ้องสิ ข้าไม่กลัวหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า น้อยแน่ คือหัวหน้าทีเล็กครับ ว่ามา ว่ามา มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ พอดีว่าไอ้คาโน่กับอันโลมันรังแกผม มันเอาเหยื่อผมไปหมดเลย เฮ้ย มันเอาเหยื่อเจ้าไปเหรอ เฮ้อ ข้าก็สั่งสอนมันแล้วนะ มันยังไม่จดจำอีกเหรอ ได้ เดี๋ยวฉันไปทำการจัดการพวกมันเองนะ เจ้าอยู่ที่นี่ไปก่อนละกัน โอเคครับ ขอบคุณนะครับที่ช่วยผม ฉันไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ฉันน่ะผู้ปกป้องโลกไดโนเสาร์อยู่แล้ว เฮ้อ เดี๋ยวฉันจะไปจัดการมันเอง โอเคครับ เอ้ย ไอ้เจ้าบังอาจได้ไงมาแย่งอาหารลูกน้องของข้า เจ้าอยู่ในตระกูลเดียวกันกับในกลุ่มของข้าเลยนะ เจ้าจะทำอย่างนี้ไม่ได้รู้ไหม ก็ทำไมล่ะ เหยื่อนี่เป็นของเรามันก็ต้องเป็นของเราสิหัวหน้า ใช่ใช่ เหยื่อนี้ต้องเป็นของพวกเรา ผู้ที่อยู่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอด อ่อนแอก็แพ้ไป เฮ้ย คนอ่อนแอเขาก็พัฒนาฝีมือ เขาก็จะทดลองไง เขาก็จะลองดูว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหน แต่แกกลับไปแย่งเหยื่อของเขาได้ไงฮะ แกมีสิทธิ์เอามาสั่งมาด่าลูกกระจอกของฉัน เฮ้ย มาสิ งั้นถ้าหัวหน้าพูดด่าเราอย่างนี้ เราจะจัดการหัวหน้า ใช่ เราจะจัดการหัวหน้า สไปโนกับ ทีเล็ก ร่วมมือกัน จัดการหัวหน้าทีเล็กสั่งสอนมันด้วย ฮึได้เลยเดี๋ยวฉันจะจัดช่วยนายเอง ใช่ฉันจะช่วยจัดการมันเองฉันจะขยำเหยื่อมันให้ขี้แตกแหลกไปเลย ถ้าแกแน่จริงแกก็เข้ามาสิ ฉันไม่กลัวคนอย่างแกหรอก เข้ามาเลย ย่า อ้อโอ้ยกระตุกกระตุก อ้อ เป็นไงข้าบอกแล้วว่าพวกเจ้า ไม่มีทางที่จะเอาชนะฉันได้ พวกเราขอโทษแล้วพวกเราก็ขอโทษพวกเราขอโทษแล้วต่อไปนี้เราจะไม่รังแกผู้ที่อ่อนแอกว่า เออจงไปจำไว้แล้วกันนะ ถ้าฉันรู้อีกแล้วก็คราวนี้ฉันจะปล่อยแกไป ฉันจะปล่อยแกให้มนุษย์หมาป่ากัดกินแล้วกัน เออก็ได้ก็ได้ก็ได้ครับก็ได้ เฮ้ยฉันไปละ ปิ้ว เฮ้ยเราต้องช่วยเจ้าหมอนั่นแล้วนะสินะ ใช่ เฮ้ยนี่พวกแกจะเรียกข้ามาทำไมเนี่ย ใช่ ไปกันเถอะ ได้เวลากลับบ้านของพวกเราสินะ พรุ่งนี้เช้าค่อยเจอกันใหม่นะโอเค เฮ้ยนี่แหละเหยื่ออันโอชะของฉันฉันจะกินเจ้าหมอนั่นฉันจะกินฟาเซโลโลฟัสให้ได้ อะไรนะนี่แกจะกินฉันเหรอไม่มีทางหรอกเพราะฉันตัวใหญ่บึกบึน ฉันน่ะ เท่าฉันน่ะตัวใหญ่แกไม่สามารถที่จะสู้กับฉันได้หรอกนะ อีฉันจะสู้กับแกฉันจะจัดการแกให้ได้อยากจะกินแก ฉันน่ะจะต้องพัฒนาฝีมือตัวเองให้ได้ พัฒนาฝีมือเหรอ กระจอก แค่นี้แกยังเอาปัญญามาสู้ไม่ได้หรอกฮะขนาดอัลโลกับ คาโน่เจ้ายังแพ้มันเลย เฮ้ยก็มันเก่งแล้วถ้าฉันเก่งได้ฉันจะจัดการพวกมันเลย เฮ้ยถ้าแกแน่จริงแกก็เข้ามาเซ่ ยา เออไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมานี่มานี่มานี่ โอ้ยทำไมแกตีเจ็บจังข้าฝึกมาตั้งนานแล้วไง โอ้ยอย่านะ อย่า อย่า ไม่จะกัดคอแกจุดอ่อนของแกก็คือตรงลำคอจุดอ่อนฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้นเว้ยฉันจะไม่บอกแกหรอกจุดอ่อนฉันอยู่ตรงไหนมานี่ มาเลยเฮ้ยมานี่ฉันจะล่าแกฉันจะจัดการแกโอ้ยฉันล้มแล้ว อย่านะอย่านะไม่ไม่ ไม่ ไม่ใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันด้วย โอ้ เออมาสิ นี่มาสิ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ย่าพวกเรามาแล้ว อันโลกับคาโน่ไอ้พวกนายสองคนมาทำอะไรยานะอย่ามาแย่งเหยื่อของฉัน เราจะมาช่วยแกไง มาสิ มาสิ เราจะช่วยกันจัดการเจ้านั่น โอ้แกเล่นลุงนี่ว่าแกขี้โกง แกมันขี้โกงไอ้ขี้โกงขี้โกงขี้โกง เราจะกินเนื้อด้วยกัน ฉันสัญญานะ ว่าฉันจะไม่ทำอะไรแกอีกต่อไปแล้ว นี่พวกนายสองคนไม่ทำร้ายฉันแล้วเหรอ ไม่ ฉันคิดว่าการรังแกคนตัวอ่อนแอกว่ามันไม่ดีนะ ใช่ มันไม่ดีอ่ะ ฉันคิดว่าฉันจะมาช่วยแกซะหน่อย ต่อไปนี่เราคือเพื่อนกันนะ เย้ เราเป็นเพื่อนกัน ใช่ ต่อไปนี้เราจะรักษากัน เราจะช่วยกันตลอด ใช่ ถึงแม้ว่าเหยื่อจะตัวใหญ่แค่ไหนเราก็จะลุมมัน เฮ้ย จริงดิ ใช่ เราจะช่วยกันตลอดนะ เฮ้ย เย้ ขอบใจมากนะที่พวกนายมาเป็นเพื่อนกับฉัน